สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 1090 เผยซื่อไห่ ในฐานะผู้นำมหาธรรมราชาแห่งลัทธิอารามทมิฬพญามังกรเสื้อม่วงย่อมมีความถือดีในตัวไม่น้อย เมื่อเห็นว่าเผยซื่อไห่กล้าวเมื่อนางไม่ยอมตอบคำอยู่นานสองนานหน้างามใต้ม่านผ้าก็เริ่มทะมึงทึงขึ้นมา ได้ยินเสียงเรียกด้วยความไม่พอใจของพญามังกรเสื้อม่วงเผยซื่อไห่ที่เหม่อคิดเรื่องราวอยู่พลันดึงสติกลับเข้าร่างค่อยหันมองไปยังพญามังกรเสื้อม่วงทันที ทันใดนั้นยอดฝีมือที่อยู่ใน10อันดับแรกของรายนามยอดเซียนก็มองหน้าสบตากัน แววตาของพญามังกรเสื้อม่วงใต้หม่านพ่ายถึงความโกรธเกรี้ยวหากแต่สายตาของเผยซื่อไห่กลับสงบนักไม่ได้แปรเปลี่ยนไปแม้แต่น้อยแม้จะถูกพญามังกรเสื้อม่วงมองมาด้วยสายตาเอาเรื่องก็ตาม สองคนนี้หนึ่งคือศิษย์ของสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าพลังฝีมือรั้งอยู่ในอันดับที่7ของรายนามยอดเซียนส่วนอีกหนึ่งคือผู้นำสี่มหาธรรมราชาแห่งลัทธิอารามทมิฬรั้งอยู่ในอันดับที่10ของรายนามยอดเซียน จังหวะนี้ทุกผู้คนอดสัมผัสถึงไม่ได้กลิ่นดินปืนที่ฟุ้งตลบในบรรยากาศระหว่างทั้งคู่นั่น แน่นอนว่าพวกมันย่อมแลเห็นชัดเจน ส่วนใหญ่แล้วบรรยากาศอึมครึมนั้นแผ่ออกมาจากร่างพญามังกรเสื้อม่วงมากกว่า ใต้เท้ามหาธรรมราชา เมื่อเห็นฉากดังกล่าวเหล่าอาวุโสลัทธิอารามทมิฬหลายคนอดไม่ได้ที่จะเป็นกังวลอย่างหนักพวกมันเร่งส่งเสียงผ่านพลังไปหาพญามังกรเสื้อม่วงทันที เผยซื่อไห่ผู้นี้จะอย่างไรก็เป็นถึงอันดับ7ในรายนามยอดเซียนท่านอย่าได้เป็นศัตรูกับมัน ใต้เท้ามหาธรรมราชาพลังฝีมือสูงส่งผู้น้อยรับทราบดีหากแต่เผยซื่อไห่ผู้นี้ก็มิใช่ธรรมดาขอท่านอย่าได้ตะแยมันด้วยเรื่องเท่านี้เลยขอรับ ใต้เท้ามหาธรรมราชาเผยซื่อไห่ผู้นี้เพียงสามารถเป็นสหาย แต่มิอาจเป็นศัตรู น้ำเสียงของอาวุโสลัทอารามทมิฬที่ส่งมานั้นเต็มไปด้วยความหวั่นเกรงและหวาดกลัวทั้งสิ้น เพราะพวกมันหวั่นเกรงพลังฝีมือของเผยซื่อไห่อีกทั้งยังหวาดกลัวสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าที่อยู่เบื้องหลังเผยซื่อไห่อย่างเนี่ยอูเทียน ไม่ทราบว่าคำโน้มน้าวแนะนำของเหล่าอาวุโสลัทธิอารามทมิฬได้ผลหรืออย่างไรหากแต่พญามังกรเสื้อม่วงราวกับตระหนักได้ว่าการขัดแย้งกับเผยซื่อไห่เป็นการกระทำที่ไม่ฉลาดเลย นางจึงลดสายตาลง ไม่ได้ดุร้ายเอาเรื่องเหมือนตอนแรกสืบไป เป็นระฆังสุนตา เมื่อพญามังกรเสื้อม่วงลดสายตาท่าทีลงเผยซื่อไห่ก็กล่าวตอบออกมาอย่างไม่แยแส ขณะเดียวกันสายตามันก็ลดลงไปมองระฆังสีทองในมืออีกครั้งพลางถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง ระฆังสุนตาในตอนนี้แม้จะยังเป็นยอดศาสตราเซียนทว่าก็เป็นได้แค่ยอดศาสตราเซียนที่แตกร้าว เกรงว่าหากเจอการโจมตีที่ทรงพลังเหมือนก่อนหน้าอีกสักรอบระฆังสุนตาคงได้แหลกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อยแน่นอน เสียงเผยซื่อไห่ดังเข้าหูพญามังกรเสื้อม่วงและคนอื่นๆชัดถ้อยชัดคำ ถึงแม้จะไม่ได้ดังอะไรมากมายทว่าสำหรับผู้ที่ได้ยินก็เสมือนอัศนีบาทฟาดลั่น ระฆังสีทองอันเท่ากระดิ่งนั่น มันคือระฆังสุนตา1 ใน 10ยอดศาสตราเซียนจริงๆหรือ เมื่อได้รับคำยืนยันจากเผยซื่อไห่ผู้คนพลันหวนกลับมารู้สึกตัวลูกตาต่างหดเล็กลงใบหน้าฉายออกถึงความเหลือเชื่อประหลาดใจ ระฆังทองที่แตกร้าวในมือของเผยซื่อไห่กลับเป็นระฆังสุนตายอดศาสตราเซียนประเภทป้องกันจริงๆเป็น1 ใน 10ยอดศาสตราเซียนที่ติดอันดับในรายนามศาสตราเซียนผู้ยิ่งใหญ่ พลังอันใดกันที่ร้ายแรงถึงขั้นสร้างความเสียหายให้ยอดศาสตราเซียนอย่างระฆังสุนตาได้ถึงขนาดนี้ช่างน่าเหลือเชื่อนัก กล่าวกันว่ามีเพียงครึ่งก้าวเซียนตำตะที่ข้ามผ่านหายนะทันสวรรค์มาแล้วเท่านั้นถึงจะมีพลังอำนาจสูงพอทำลายยอดศาสตราเซียนได้การที่ระฆังสุนตาถึงกับต้องตกอยู่ในสภาพเช่นนี้น่ากลัวพลังทำลายที่ซัดเข้ามาสมควรไม่ได้ด้อยไปกว่าพลังของครึ่งก้าวเซียนอมตะระดับสูง มีเพียงครึ่งก้าวอมตะสามารถทำลายยอดศาสตราเซียนได้หรือจากคำพูดของเจ้าประโยคนี้มิใช่หากผู้ใดได้รับระฆังสุนตาไปแม้ไม่ต้องบรรลุถึงขอบเขตเซียนสวรรค์ ก็สามารถสู้รบกับผู้ที่อยู่ใต้ขอบเขตครึ่งก้าวเซียนอมตะโดยมิต้องหวาดกลัวว่าจะบาดเจ็บหรือไง ก็มิใช่ว่าจะเป็นเช่นนั้นหากผู้ใช้เป็นเซียนสวรรค์หนึ่งเปลี่ยนแม้จะมีระฆังสุนตาแต่ด้วยพลังที่จ่ายให้กับตัวระฆัง ก็เพียงต้านทานได้แต่ผู้ที่มีพลังด้อยกว่าเซียนสวรรค์3เปลี่ยนเท่านั้นหากศัตรูมีพลังฝึกปรือเหนือกว่าขอบเขตเซียนสวนสวรรค์3เปลี่ยน ถึงแม้อีกฝ่ายจะยังไม่อาจทำลายระฆังสุนตาได้ แต่พลังทำลายของอีกฝ่ายก็ยังสามารถส่งแรงกระแทกผ่านพลังป้องกันของระฆังสุนตามาซัดทำร้ายมันได้อยู่ดี จริงอยู่ที่ระฆังสุนตานั้นเป็นยอดศาสตราเซียนประเภทป้องกันทั้งยังมีพลังป้องกันสูงล้ำนักอย่างไรก็ตามหากมันตกอยู่ในมือผู้ที่มีพลังฝึกปรืออ่อนได้ระฆังสุนตานี้ก็คงมีประโยชน์แค่เล็กน้อยยากจะสำแดงพลังได้สมราคาของมัน ตอนนี้หลายคนต่างสงสัยกันนัก ว่าเผยซื่อไห่ที่เข้าไปในสถานที่อันน่าจะเป็นคลังสมบัติของครึ่งก้าวเซียนตำตะเมื่อครู่ที่แท้เกิดเรื่องราวใดขึ้นกันแน่ไฉนทั้งที่มีระฆังสุนตาแล้วยังได้รับบาดเจ็บสาหัสขนาดนี้ หลายคนที่เห็นสภาพเผยซื่อไห่อดไม่ได้ที่จะหวาดกลัวจนหนาวจับขั้วหัวใจ โดยเฉพาะผู้ที่ถูกขับออกมาตั้งแต่แรกตอนนี้แทบจะกราบขอบคุณฟ้าด้วยซ้ำเพราะหากพวกมันไม่ถูกขับออกมา ตอนนี้น่ากลัวคงได้ตายกลายเป็นผีอยู่ในนั้นไปแล้ว ด้วยพลังฝีมือของใต้เท้าเผยซื่อไห่ ยามใช้ระฆังสุนตาเกรงว่ากระทั่งการโจมการจีมีของครึ่งก้าวอมตะทั่วไปคงไม่อาจทำอันใดใต้เท้าได้คงมีแต่ครึ่งก้ามอมตะชนชั้นสุดยอดฝีมือเท่านั้น ถึงจะทำร้ายใต้เท้าได้ขนาดนี้ พี่น้องท่านนี้กล่าวถูกแล้วหลังใต้เท้าเผยซื่อไห่เข้าไปในสถานที่สมควรเป็นคลังสมบัติของครึ่งก้าวเซียนอมตะไม่พ้นต้องเจอการจู่โจมที่เทียบเท่ากระทั่งรุนแรงกว่าพลังอำนาจของครึ่งก้าวเซียนอมตะระดับสูงสูงแน่ สมควรเป็นเช่นนั้นหากไม่ใช่เพราะแบบนี้ข้าก็นึกไม่ออกจริงๆว่ายังจะมีสิ่งใดในล่าคุกคามใต้เท้าเผยซื่อไห่ได้ถึงระดับนี้ กล่าวถึงจุดนี้ทุกสายตาก็หันไปมองเผยซื่อไห่เป็นสายตาเดียวกันทั้งหมดอยากฟังคำตอบจากปากเผยซื่อในหนักว่าที่แท้เมื่อครู่เผยซื่อไห่ไปเผชิญกับนรกขุมใดมากันแน่ เผยซื่อไห่ที่แท้เกิดเจ้าไปเจอสิ่งใดมากันแน่ ไม่เหมือนคนอื่นๆที่ไม่กล้าคำถามนี้ออกมาพญามังกรเสื้อม่วงเลือกที่จะมองถามเผยซื่อไห่ออกมาตรงๆนอกจากนี้ตัวนางเองก็อยากรู้ไม่น้อยจึงเปิดประตูเห็นภูผาถามออกทันที หลังจากกล่าวถามไปแล้วพญามังกรเสื้อม่วงยังกล่าวเสริมให้เหตุผลประกอบคำถามอีกว่าหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬเราเจ้าค้างคาวปีกเขียวเองก็เพิ่งถูกสังหารเมื่อไม่นานมานี้หากเจ้ามีเบาะแสอันใดได้โปรดกล่าวบอกให้ข้ารับทราบทีแล้วน้ำใจนี้ของเจ้าลัทธิอารามทมิฬจักไม่มีวันลืม เจ้าค้างเคียวปีกเขียวตกตายในนั้นด้วยหรือ ได้ยินวาจาของพญามังกรเสื้อม่วงเผยซื่อไห่เลิกคิ้วขึ้นจากนั้นค่อยส่ายหัวไปมาพลางถอนหายใจกล่าวความโลภนับเป็นบาปอันหนักหนานัก ก่อนที่พญามังกรเสื้อม่วงจะทันได้ตอบอะไรเผยซื่อไห่พลันกล่าวต่อออกมาอีกว่าหลังข้าฉีกเปิดมิติและเข้าไปในนั้น สิ่งแรกที่ต้อนรับข้าหลังจากเข้าไป ก็คือค่ายกลสังหาร ค่ายกลสังหาร เผยซื่อไห่กล่าวจบคำพญามังกรเสื้อม่วงและคนอื่นๆก็ไม่ได้จริงจังอะไรเพียงคิดว่านี่เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยและสมควรมีอันตรายร้ายแรงตามมาหลังจากนี้มากกว่า อย่างไรก็ตามวาจาต่อมาของเผยซื่อไห่ก็ทำให้ทุกคนตระหนักได้ทันทีว่าพวกมันคิดผิดไปแล้ว พลังที่ประตูออกมาจากค่ายกลสังหารนั่นช่างน่าสะพรึงกลัวนัก กล่าวถึงเรื่องนี้สีหน้าเผยซื่อไห่ฉายชัดออกถึงความหวาดกลัวในแววตายังสั่นไหวไปด้วยความผวาภาพที่ผุดขึ้นในใจชัดเจนยากลบเลือนต่อให้เป็นครึ่งเก้าเซียนอมตะจู่โจมมาด้วยพลังทั้งหมด ก็มิอาจบรรลุถึงพลังทำลายล้างระดับนั้นได้ โชคดีนักที่ข้ามียอดศาสตราเซียนอย่างระฆังสุนตาที่อาจารย์มอบให้ติดตัวหาไม่แล้วข้าต้องตายคาที่อย่างไม่ต้องสงสัยเลย อย่างไรก็ตามแม้ข้าจะมีระฆังสุนตาคุ้มกายทว่าภายใต้พลังอำนาจอันน่าสะพรึงกลัวนั่นไม่ว่าจะแขนซ้ายหรือดาบพันอาคมเซียนของข้าก็ไม่อาจทานทนรับไหว พริบตาที่มวลพลังนั่นปะทุออกไม่ว่าจะแหวนพื้นที่หรือดาบพันอาคมเซียนล้วนแหลกสลายเป็นผุยผงไม่อาจต้านทานอะไรได้เลย ยิ่งกล่าวสีหน้าเผยซื่อไห่ยิ่งขึงขังจริงจังเห็นชัดว่าหวาดกลัวไม่น้อย หลังเผยซื่อไห่กล่าวจบคำรอบด้านก็เงียบลงทันใด เงียบนัก เงียบถึงขั้นต่อให้มีเข็มตกลงพื้นสักเล่มคงได้ยินชัดเจน และตอนนี้แม้แต่พญามังกรเสื้อม่วงยังอดไม่ได้ที่จะหลั่งเหงื่อเย็นด้วยความหวาดกลัวแผ่นหลังของนางเปียกแฉะขึ้นมาทันใด ในใจยังลอบขอบคุณโชคไม่น้อย โชคดีที่เผยซื่อไห่มาที่นี่ หาไม่แล้วหากเป็นนางที่บุกเข้าไปในสถานที่อันน่าจะเป็นคลังสมบัติของครึ่งเก้าเซียนอมตะนั่นและเจอค่ายกลสังหารเหมือนเผยซื่อไห่ล่ะก็ นางได้ทิ้งชีวิตไว้ในนั้นชั่วกาลแน่ เรื่องนี้นางไม่สงสัยสักกะผีก เพราะสุดท้ายแล้วพลังฝีมือนางก็กล้าแข็งมิสู้เผยซื่อไห่แถมนางยังไม่มียอดศาสตราเซียนประเภทป้องกันอย่างระฆังสุนตาอีก กระทั่งตอนนี้ส่วนหนึ่งในใจนางยังคิดว่าเผยซื่อไห่ใช่กล่าวเรื่องราวเกินจริงไปหรือไม่ อย่างไรก็ตามพอได้คิดนางก็รู้ดีแก่ใจ เผยซื่อไห่ไม่จำเป็นต้องโกหก ค่ายกลสังหารที่ทรงพลังถึงระดับนี้เกรงว่าคงไม่ใช่ค่ายกลที่จัดตั้งขึ้นมาด้วยฝีมือครึ่งก้าวอมตะแน่ นั่นสิหากเป็นดั่งที่ต้วยเท้าพลายกลายพลังที่ประตูออกมาสมควรร้ายกาจกว่าครึ่งก้าวเซียนอมตะแล้วจริงๆข้าสงสัยนักว่าที่แท้เป็นผู้ใดจัดตั้งค่ายกลสังหารนั่นไว้กันแน่ มันจะรุนแรงเกินไปแล้ว จากนั้นผู้คนโดยรอบก็ค่อยๆกลับมามีสติต่างตกใจกับเรื่องราวที่เผยซื่อไห่เล่าให้ฟังนัก แน่นอนว่าพวกมันไม่คิดคลางแคลงสงสัยในคำพูดเผยซื่อไห่ ถึงเผยซื่อไห่จะกล่าวว่าพลังทำลายที่ประตูออกมาจากค่ายกลเหนือกว่าพลังของครึ่งเก้าเซียนอมตะพวกมันก็ไม่สงสัยแม้แต่น้อย หากเป็นคนอื่นพูดพวกมันอาจแคลงใจสงสัยอยู่บ้าง ทว่าเมื่อเป็นคำพูดของเผยซื่อไห่พวกมันไม่อาจสงสัย นั่นเพราะอาจารย์ของเผยซื่อไห่ ก็คือสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าเนี่ยอูเทียน หากเนี่ยอูเทียนยังอยู่ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าจริง ตอนนี้เกรงว่าต่อให้พลังฝีมือไม่บรรลุถึงครึ่งเก้าเซียนอมตะก็ต้องร้ายกาจใกล้เคียงกับครึ่งเก้าเซียนตำตะเต็มที ด้วยมีอาจารย์เป็นถึงตัวตนระดับนี้เผยซื่อไห่ย่อมกระจ่างถึงพลังฝีมือขอบเขตครึ่งเก้าเซียนอมตะกว่าผู้ใดในที่นี้ หาไม่แล้วคงไม่กล้ากล่าวคำออกมาอย่างมั่นใจถึงเพียงนั้น ค่ายกลสังหารนั่นหากเป็นดั่งที่เจ้ากล่าวจริง เช่นนั้นแล้วครึ่งเก้าเซียนอมตะจักจัดตั้งค่ายใกล้กาจระดับนั้นได้อย่างไร พญามังกรเสื้อม่วงมองถามเผยซื่อไห่ ครึ่งเก้าเซียนอมตะคนเดียวอาจจะตั้งมันไม่ได้ทว่าหากเป็นสามคนเล่า สามคน ลูกตาพญามังกรเสื้อม่วงหดหยีลงทันใดใจยังสั่นไหวไปวูบหนึ่ง คนอื่นๆที่ได้ยินยังอดไม่ได้ที่จะหวาดกลัว ถูกต้อง เผยซื่อไห่พยักหน้ารับคำค่อยเล่าเรื่องราวออกมาด้วยน้ำเสียงกลัวละในตอนที่พลังทำลายล้างนั่นประตูระเบิดออกมา สำนึกเทวะของข้าที่แผ่ออกไประวังภัยแต่แรกสามารถสัมผัสได้ชัดเจนว่ามีพลังถึงสาม ขุมต่างกันในพลังทำลายล้างนั่นถึงแม้ว่าการผสานของพลังทั้งสามขุมจะสมบูรณ์แบบแต่ข้ายังพบร่องรอยกลิ่นอายพลังที่แตกต่างกันได้ชัดเจน หากข้าเดาไม่ผิดข้ายกสังหารนั่นสมควรเป็นสามครึ่งเก้าเซียนอมตะร่วมมือกันจัดตั้งขึ้นมาไม่ผิดแน่ นอกจากนี้สถานที่น่าจะเป็นคลังสมบัติที่ของครึ่งเก้าเซียนตำตะแห่งนี้สมควรไม่ใช่คลังสมบัติอันใด แต่เป็นกับดัก หากข้าเข้าใจไม่ผิดไม่ใช่แค่เจ้าค้างคาวปีกเขียวของลัทธิอารามทมิฬเจ้าเท่านั้นกระทั่งเมิ่งฮ่าวจากนครแห่งบาปเองก็ไม่พ้นตายตกไปแล้วด้วย เผยซื่อไห่กล่าวออกเสียงเข้ม เมิ่งฮ่าว ได้ยินคำพูดประโยคนี้ของเผยซื่อไห่ดวงตาคู่งามของพญามังกรเสื้อม่วงหรี่ลงอีกรอบขณะเดียวกันนางก็ตระหนักได้ว่าที่คาดเดาไว้ตอนแรกไม่ผิดเพี้ยนแล้วจริงๆเมิ่งฮ่าวสมควรเกิดเรื่องเหมือนเหวยสัว เมิ่งฮ่าวอันใด ใต้เท้าเมิ่งฮ่าวตกตายแล้ว ขณะเดียวกันเหล่าผู้ฝึกตนอิสระไร้สังกัดของนครแห่งบาปก็ตื่นตระหนกไม่น้อย เมิ่งฮ่าวบัณฑิตหน้าเย็นเป็นบุคคลที่สำคัญต่อนครแห่งบาปนักเพราะมันคือหนึ่งในผู้ค้ำจุนครแห่งบาปยอดฝีมือขอบเขตพลังเซียนสวรรค์เจ็ดเปลี่ยน นอกจากนี้อันดับในทำเนียบสุดยอดฝีมืออย่างรายนามยอดเซียนของเมิ่งฮ่าวก็สูงกว่าเจ้าค้างคาวปีกเขียวอีกด้วยยอ เช่นนั้นพอได้ฟังว่าตัวตนระดับนี้ยังตายอยู่ด้านในทุกคนจึงอดตกใจไม่ได้ เจ้ามาที่นี่เพราะเมิ่งฮ่าวหรือดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้ากับเมิ่งฮ่าวจะไม่ธรรมดา พญามังกรเสื้อม่วงถอนหายใจพลางกล่าวปลอบข้าเสียใจกับเจ้าด้วย ข้าเพียงรู้จักเมิ่งฮ่าวแต่ชื่อเท่านั้นไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับมันหรอก เผยซื่อไห่ส่ายหัวไปมา ทว่าวาจานี้ของมันทำให้พญามังกรเสื้อม่วงงุนงงกระทั่งผู้ฝึกตนทั้งหลายรอบๆก็อดไม่ได้ที่จะงงงวยไปด้วยต่างพากันคิดไปในใจอย่างฉงน ในเมื่อท่านไม่ได้รู้จักมักคุ้นกับเมิ่งฮ่าวแล้วไฉนท่านผู้ยิ่งใหญ่ถึงต้องถามหาเมิ่งฮ่าวเป็นคนแรกทันทีที่มาถึงด้วยเล่า ข้ามาถามหาเมิ่งฮ่าวที่นี่เพราะศิษย์พี่ของข้าสมควรเคลื่อนไหวด้วยข้อมูลบางประการจากเมิ่งอ่าว เผชิญหน้ากับสายตาสงสัยไม่เข้าใจของทุกคนเผยซื่อไห่เพียงหันไปมองรอยแยกมืดดำกลางอากาศที่มันฉีกเปิดค่อยกล่าวตอบออกมา และทันทีที่เผยซื่อไห่กล่าวเรื่องนี้ทุกคนก็อึ้งไปตามๆกัน เป็นผู้ใดกันที่เผยซื่อไห่เรียกหาว่าศิษย์พี่หรือคนคนนั้นจะเป็นศิษย์ของสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอย่างเนี่ยอู่เทียนด้วย แต่เท่าที่รู้เนี่ยอู่เทียนไม่ใช่มีเผยซื่อไห่เป็นศิษย์แค่คนเดียวหรือ ไฉนวันนี้อยู่ดีๆเผยซื่อไห่กลับกล่าวถึงศิษย์พี่อะไรขึ้นมาได้ แน่นอนว่าบางคนเริ่มคิดไปอีกอย่างว่าศิษย์พี่ที่เผยซื่อไห่เรียกหาอาจไม่ใช่ศิษย์ของเนี่ยอู่เทียน บางทีศิษย์พี่ที่เผยซื่อไห่เรียกเมื่อครู่อาจเป็นศิษย์พี่ที่มันเคยรู้จักในขุมพลังบางแห่งที่มันเคยอาศัยมาก่อนหรืออาจจะเป็นศิษย์ร่วมอาจารย์ที่เผยซื่อไห่เคยเคารพก่อนหน้าจะมาพบเจอเนี่ยอู่เทียน ผู้คนกระซิบกระซาบคุยกันอยู่พักหนึ่ง ศิษย์พี่ที่ข้ากล่าวถึงก็เป็นศิษย์ส่วนตัวของอาจารย์เนี่ยอูเทียนเช่นกัน เผยซื่อไห่พลันกล่าวออกมาอีกรอบและยังตัดบทข้อสันนิษฐานของผู้คนโดยรอบทันทียืนยันว่าศิษย์พี่ที่กล่าวถึงก่อนหน้าก็คือศิษย์ของสุดยอดฝีมืออันดับหนึ่งของดินแดนเทพยุทธเซียนเต่าเนี่ยอูเทียน ก่อนหน้านี้ที่ศิษย์พี่มันยังไม่ตายเป็นเพราะศิษย์พี่ของมันคิดมากและรู้สึกว่าความสามารถของตัวอ่อนได้เกินไป จนสร้างความผิดหวังให้แก่อาจารย์จึงไม่กล้าเปิดตัวในฐานะศิษย์ของเนี่ยอูเทียนออกมา ตอนนี้เมื่อศิษย์พี่ของมันตกตายไปแล้วมันอยากให้ทุกคนได้รับทราบว่าศิษย์พี่ของมันที่แท้มีฐานะเช่นไร ท่านผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียนนอกจากใต้เท้าเผยซื่อไห่แล้ว ยังมีศิษย์ส่วนตัวอีกคนหรือ ข้ามิเห็นจะเคยได้ยินว่าท่านผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียนเคยรับศิษย์คนอื่น ผู้ที่ถูกท่านผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียนรับเป็นศิษย์ย่อมเป็นมังกรในหมู่มนุษย์แน่นอนต้องเป็นยอดฝีมือคนใดสักคนที่มีพรสวรรค์สูงล้ำ หลังได้ยินคำยืนยันจากเผยซื่อไห่ผู้คนรอบรอยแยกเริ่มเสียงดังอีกครั้งทั้งหลายเริ่มจั่วหัวบทสนทนาใหม่คาดเดากันไปเรื่อย หลายคนอยากรู้นักว่าศิษย์พี่ของเผยซื่อไห่ที่แท้เป็นใต้เท้าคนใดกันแน่ ศิษย์พี่ของข้าคือไปลี่ผู้พิทักษ์ของนครแห่งบาป ในขณะที่ทุกคนไม่เว้นพญามังกรเสื้อม่วงกำลังบังเกิดอาการคันในหัวใจยากจะเกาด้วยสงสัยว่าศิษย์พี่เผยซื่อไห่ที่แท้เป็นใครกันแน่เผยซื่อไห่ก็เลือกจะกล่าวออกมาในเวลาที่เหมาะสม และทันทีที่วาจาประโยคนี้ดังขึ้นทุกผู้คนก็ตกตะลึงอึ้งไปทันที ไปลี่ นามนี้หาได้แปลกปลอมสำหรับผู้ที่อยู่ณที่นี้ไม่ ไปลี่นั้นเป็นหนึ่งในสองผู้พิทักษ์ที่แข็งแกร่งที่บรรลุถึงขอบเขตเซียนสวนสวรรค์8เปลี่ยนยังเป็นตัวตนระดับแนวหน้าของแดนดินรั้งอยู่ในอันดับที่9ของรายนามยอดเซียน กระทั่งต่อให้เป็นพญามังกรเสื้อม่วงผู้นำสี่มหาธรรมราชาแห่งลัทธิอารามทมิฬผู้ที่อยู่ในอันดับที่10ของรายนามยอดเซียนก็ยังอ่อนด้อยกว่าเล็กน้อย อันใดศิษย์พี่ของเจ้าที่แท้กลับเป็นไปลี่หรือ หลังคืนสติพญามังกรเสื้อม่วงอดไม่ได้ที่จะโพล่งถามออกมาเสียงสูงราวกับนางได้ยินเรื่องราวอันน่าเหลือเชื่อ และคนอื่นๆก็มีอาการไม่ต่างจากนางสักเท่าไหร่พากันตะลึงอึ้งไปเป็นแถบปากบางคนยังอ้ากว้างหมัดลอดได้ เมื่อเทียบกับเผยซื่อไห่แล้วไปลี่นับว่าปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณชนมากกว่าอีกทั้งยังเป็นสุดยอดฝีมือที่มีชื่อเสียงเลื่องลือไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามานานแล้ว อนิจจาก่อนจะถึงวันนี้หามีแม้แต่ผู้เดียวไม่ที่ล่วงรู้ว่าที่แท้ไปลี่คนนี้กลับเป็นศิษย์ของยอดฝีมืออันดับหนึ่งในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอย่างเนี่ยอูเทียน สำหรับพวกมันแล้วข่าวนี้ นับว่าทำให้พวกมันตกใจครั้งใหญ่จริงๆถูกแล้ว ได้ยินเสียงอุทานถามของพญามังกรเสื้อม่วงเผยซื่อไห่พยักหน้ารับคำด้วยใบหน้าหดหู่เล็กน้อยศิษย์พี่มักรู้สึกว่าตัวเองประสบความสำเร็จน้อยเกินกว่าที่ควรจะเป็นและนั่นเป็นการทำให้ท่านอาจารย์เสียเสียงศิษย์พี่จึงไม่คิดเปิดเผยตัวตนออกมาจนถึงวันนี้ ข้ามิคิดเลยจริงๆว่าที่แท้ไปลี่ผู้นั้นกลับเป็นศิษย์ของอาวุโสเนี่ยอูเทียนด้วย ได้ฟังคำยืนยันอีกรอบจากเผยซื่อไห่พญามังกรเสื้อม่วงอดทอดถอนใจไม่ได้ หลังจากระบายลมหายใจออกมาอย่างทอดถอนแล้วพญามังกรเสื้อม่วงคล้ายฉุกคิดอะไรขึ้นได้สีหน้าของนางเปลี่ยนไปทันทีเจ้ามาตามหาไปลี่ศิษย์พี่ของเจ้าเช่นนี้คงมิใช่เพราะว่า ไข่มุกวิญญาณของศิษย์พี่ที่ข้าเก็บไว้เพิ่งแตกเป็นเสียงเมื่อไม่นานมานี้ เผยซื่อไห่คล้ายล่วงรู้ว่าพญามังกรเสื้อม่วงจะถามอะไรเช่นนั้นก่อนที่นางจะทันได้กล่าวจบคำมันก็พยักหน้ากล่าวคำออกมาก่อนข้าสงสัยว่าศิษย์พี่จะประสบเคราะห์ถึงตายหลังจากเข้าไปด้านในด้วย แม้เสียงกล่าววาจาจะฟังดูสงบหากแต่เมื่อฟังให้ดีจะพบความโศกเศร้าเหลือจะกล่าวแฝงเร้นเอาไว้ ทั้งแววตาของเผยซื่อไห่ยามนี้ก็หม่นหมองชวนให้หดหู่นัก เปรียงงอ ทันทีที่วาจานี้ลั่นดังผ่านพ้นลำคอของเผยซื่อไห่ออกมาก็เปรียบดั่งอัศนียามแล้งที่พาด่างมาอย่างไร้ซึ่งการตั้งเขาใดๆมาก่อนสำหรับผู้ฝึกตนอิสระของนครแห่งบาปะ ไปลี่เซียนสวรรค์8เปลี่ยนยอดฝีมือลำดับที่9ในรายนามยอดเซียนตัวตนอันร้ายกาจที่พบพานได้ยากประหนึ่งเขามังกรหางหงในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ากลับตกตายภายในสะพานที่คาดกันว่าเหลือทิ้งไว้โดยครึ่งเก้าเซียนอมตะ3คน ข่าวนี้ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นดั่งระเบิดลูกใหญ่สำหรับผู้ฝึกตนทั่วทั้งดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ท้ายที่สุดแล้วข่าวนี้ก็คือการร่วงหล่นของสุดยอดฝีมือที่ติดอยู่ใน10อันดับแรกของรายนามยอดเซียน และเพียงเวลาไม่นานข่าวนี้ก็แพร่ออกไปดั่งไฟป่าลามทุ่ง ก่อนใดอื่นมันก็แพร่สะพัดไปทั่วนครแห่งบาป ชวนให้ผู้คนในนครแห่งบาปทั้งหมดใจเสียทั้งหลายอดไม่ได้ที่จะตะลึงลานจนหนังศีรษะชาด้านดั่งต้องอัศนียามแล้ง และนอกจากข่าวการตายตกของไปลี่แล้วยังมีข่าวการตายของบัณฑิตหน้าเย็นเมืองห้าวหนึ่งในเสาหลักที่ค้ำจุนนครแห่งบาปอีกคน นอกจากนั้นทั้งหมดก็ได้รับทราบด้วยว่าเจ้าค้างคาวปีกเขียวหนึ่งในสี่มหาธรรมราชาของลัทธิอารามทมิฬก็สิ้นแล้วเช่นกันทั้งหมดก่อให้เกิดความโกลาหลในใจผู้คนครั้งใหญ่ หลังจากนั้นไม่นานนครแห่งบาปก็บังเกิดความเคลื่อนไหวครั้งมโหฬารหลายสิ่งอย่างบังเกิดขึ้นรวดเร็วจนยากที่ผู้คนจะตั้งตัวรับทัน กองกำลังพันธมิตร7สังหารกองกำลังพันธมิตรพันสารและกองกำลังพันธมิตรหมื่นโบราณอันเป็น3กองกำลังพันธมิตรผู้ฝึกตนอิสระที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในนครแห่งบาปได้ประกาศสลายตัว และไม่เพียงแต่กองกำลังพันธมิตรผู้ฝึกตนอิสระ3กองกำลังนี้เท่านั้นแต่ยังรวมถึงกองกำลังพันธมิตรผู้ฝึกตนอิสระรองลงมาระดับหนึ่งอย่างพันธมิตรร้อยวิญญาณและพันธมิตรอำนาจทรราชพวกมันประกาศสลายกองกำลังด้วยเช่นกัน สำหรับเหตุผลที่ทั้งหมดใช้ในการประกาศสลายกองกำลังนั้นเพราะตัวตนที่เป็นดั่งขุมพลังหลักของพวกมันล้วนตกตายกันหมดสิ้น ทั้งหมดล้วนตกตายในสถานที่แห่งเดียวกับที่ไปลี่เมืองห้าวและเหวยส่วนหลับไหลชั่วนิรันดร์ จากปากของเผยซื่อไห่ศิษย์ส่วนตัวของผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียนเห็นว่าทุกคนล้วนตกตายในระนาบเทียมที่เป็นดั่ง ทุ่งสังหารของ3ครึ่งเก้าเซียนอมตะ ข้าเองก็ได้ยินเรื่องนี้มาเช่นกัน เห็นว่ากระทั่งยามใต้เท้าเผยซื่อไห่เข้าไปสำรวจด้านในนั้นตัวท่านเองยังแทบวายปราณยังนับว่าโชคดีนักที่มีระฆังสุนตาที่ท่านผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียนมอบไว้ให้ติดตัวคุ้มภัย แต่กระนั้นเห็นว่ายังแทบตาย แถมราคาที่ต้องจ่ายจากการเข้าไปสำรวจช่างมหาศาลนัก เพราะไม่เพียงแต่ดาบพันอาคมเซียนกับแหวนพื้นที่ยังมีแขนซ้ายอีกข้าง ช้าก่อนระฆังสุนตารึนามนี้ไฉนคุ้นหูข้าพเจ้านักนะหาข้านึกออกแล้วนั่นมิใช่1ใน10ยอดศาสตราเซียนหรอกหรือข้าจำได้ว่าในบรรดา10ยอดศาสตราเซียนมียอดศาสตราเซียนประเภทป้องกันที่เรียกว่าระฆังสุนตาด้วย หากมิใช่เพราะมันเป็นยอดศาสตราเซียนประเภทป้องกัน เจ้าคิดว่าใต้เท้าเผยซื่อไห่จะเอาชีวิตรอดจากค่ายกลที่สมควรจัดตั้งขึ้นด้วยน้ำมือ3ครึ่งเก้าเซียนต่ำๆมาได้หรือ ข้าได้ยินมาว่าที่แท้ใต้เท้าไปลี่เองก็เป็นถึงศิษย์พี่ของใต้เท้าเผยซื่อไห่และอาจารย์ของใต้เท้าไปลี่กับใต้เท้าเผยซื่อไห่ก็เป็นคนคนเดียวกัน ท่านผู้อาวุโสเนี่ยอูเทียน ไม่ผิด กล่าวไปเรื่องนี้ข้าละยังมิอยากจะเชื่อหูตัวเองด้วยซ้ำตอนได้ยินครั้งแรกใต้เท้าไปลี่ช่างปกปิดตัวตนได้ยอดเยี่ยมนัก วาจาทำนองเดียวกันนี้ดังขึ้นไปทั่วนครแห่งบาป และแล้วข่าวเรื่องราวดังกล่าวก็แพร่กระจายออกไปโดยมีนครแห่งบาปเป็นจุดศูนย์กลางดั่งวงคลื่นที่กวาดซัดออกไปโดยรอบผู้คนพากันรู้เรื่องราวกันในเวลาอันสั้น และด้วยความเร็วในการแพร่กระจายของเรื่องราวครั้งนี้น่ากลัวว่าใช้เวลาเพียงแค่ไม่นานก็คงจะกวาดผ่านไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า กล่าวให้ชัดแพร่ไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าภูมิภาคเบื้องบน และข่าวอีกข่าวที่แพร่สะพัดออกมาจากนครแห่งบาปติดๆก็นับว่าทำให้สถานสะเทือนไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าอย่างแท้จริง เหล่าเทพผู้พิทักษ์ของนครแห่งบาปไปลี่เมิ่งห้าวและคนอื่นๆอีก4คนกลับตกตายพร้อมๆกันเมื่อไม่นานมานี้และทั้งหมดถูกยืนยันจากเหล่าศิษย์และคนสนิทเรียบร้อยไข่มุกวิญญาณของพวกมันล้วนแหลกสลายหมดสิ้น ผู้พิทักษ์ของนครแห่งเรา1เซียนสวรรค์8เปลี่ยนกับอีก5เซียนสวรรค์7เปลี่ยนตกตายแล้ว หลังได้รับทราบข่าวนี้ ตอนแรกเหล่าผู้ฝึกตนอิสระในนครแห่งบาปไม่มีใครเชื่อ นั่นเพราะสำหรับผู้ฝึกตนอิสระเหล่านี้นครแห่งบาปนั้นมีตัวตนดั่งเทพผู้พิทักษ์อยู่ทั้งสิ้น10คนทว่าจากข่าวนี้กลับตกตายไปพร้อมๆกันถึง6นี่มันเรื่องเหลวไหลอันใด ที่สำคัญในบรรดา6คนยังมีเซียนสวรรค์8เปลี่ยนอยู่ด้วย1คน จากช่วงเวลาที่ไข่มุกวิญญาณแตกสลายทั้งหมดแทบจะถูกฆ่าตายในเวลาเดียวกัน เช่นนั้นทั้งหมดสมควรตกตายในพื้นที่มรณะผีสางที่เหลือไว้โดยครึ่งเก้าเซียนอมตะทั้ง3นั่น ส่วนคนที่เชื่อก็สามารถคาดเดาสาเหตุได้ทันที สามครึ่งเก้าเซียนอมตะพวกนั้นมันบ่มเพาะจนเป็นบ้าไปแล้วหรือไรมาดามันเถอะไฉนถึงได้ลงทุนลงแรงเพื่อทำเรื่องอุบาทเช่นนี้ด้วยพวกมันสร้างกับดักมารดาของมันในระนาบเทียมทำอะไรคิดร้ายกับชนรุ่นหลังอย่างพวกเราทำบัดซบมารดาอะไรของพวกมัน สำหรับเรื่องนี้ก็คงเป็นคำถามที่ยังค้างคาใจผู้คนไปอย่างไร้ซึ่งคำตอบไม่มีใครเข้าใจการกระทำของครึ่งเก้าเซียนตำตะทั้งสามได้เลยแต่สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันก็คือเหล่าผู้สูญเสียล้วนด่าทอสาปแช่งครึ่งเก้าเซียนอมตะทั้งสามนั่นอย่างเดือดดาล และข่าวเรื่องราวอันน่าตื่นตระหนกชุดนี้เรียกว่าได้สร้างความสถานสะเทือนไปทั่วดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าครั้งยิ่งใหญ่ในรอบหลายพันปีทั่วแดนดินเสมือนมีระเบิดถล่มลงจากฟ้าก็ไม่ปาน หากทว่าแม้ด้านนอกจะบังเกิดเรื่องราวสถานสะเทือนดังสนั่นกึกก้องปานฟ้าถล่มเพียงใดต้วนหลิงเทียนก็ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรด้วยเลย เพราะตอนนี้เขายังคงติดอยู่ในกับดักที่เหลือทิ้งไว้ด้วยน้ำมือของปีศาจครึ่งเก้าเซียนอมตะทั้ง 3